ครูจะให้หนึ่งเคล็ดลับนะคะ กับการที่คุณนั้นจะเพิ่มพลังแห่งการดึงดูดได้ สิ่งที่ง่ายเลยค่ะ เมื่อคุณเห็นใครเขาประสบความสำเร็จให้คุณนะคะ ชื่นชมกับเขา ดีใจไปกับเขาด้วย แต่การดีใจอย่างเดียว มันอาจที่จะสะสมความสำเร็จได้จริงอยู่ แต่ถ้าคุณระบุไปด้วยว่า โอ้ฉันดีใจจังเลย และฉันก็อยากจะได้สิ่งที่เขาได้นี้ด้วย อยากได้ด้วยอ่ะ ดีไหมคะ เขาก็ได้เราก็ได้ เพราะทุกสิ่งบนโลกนี้ มีเหลือเฟือสำหรับเราทุกคน เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปอิจฉาใคร ดีใจไปกับเขา และวันหนึ่งเราจะได้กับเขาด้วยนะคะ ดีใจและก็อยากได้ด้วย ดีไหมคะ ครูเอร่าเชื่อว่าทุกคนนะคะ จะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา ครูเอร่าเป็นกำลังใจให้ค่ะ